OKOKLS OKOKLS
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัทรชา เนียมกรนะคะ ชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะ
OKOKLS.
เริ่มเรียนภาษาจีนมาตั้งแต่มัธยมปลายค่ะ ตอนแรกรู้สึกว่าภาษาจีนค่อนข้างน่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีในส่วนของทั้งตัวอักษรที่เริ่มมาจากอักษรภาพ แล้วก็ทั้งตัวอักษรทั้งสำเนียงในการใช้ในการพูดนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สำหรับเรา มุกอะคนนครสวรรค์คือตอนนั้นมุกเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือคนหนึ่งแล้วเหล่าซือบอกว่าเนี่ยให้มุกลองไปดูนะ คือที่กรุงเทพมีโรงเรียนสอนภาษาชื่อ OKLS อยู่ แล้วก็เลยรู้จักโรงเรียน OKLS จากการแนะนำของเหล่าซือคนนี้ค่ะ1 สัปดาห์ค่ะ มุกจะมาเรียนแค่1วันคือวันอาทิตย์ ก็คือคุณพ่อขับรถเราออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5ขับรถเพื่อมาเรียนคาบเช้าที่ OKLS สักประมาณ 10 โมงเช้าแล้วเรียนแค่ 2 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ตีรถกลับนครสวรรค์เลยค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์ในช่วงระหว่างที่เราเรียนอยู่ ประมาณ 1 ปีได้ค่ะที่ไปไปมาๆแบบนี้ค่ะ ซื้อที่โรงเรียนนะคะใส่ใจแล้วก็สนใจคือคลาสที่มุกเรียนอ่ะคือต้องบอกว่าคือถึงเราจะมีพื้นมาบ้างแล้วอะค่ะ แต่ว่าในบางคำอะค่ะเวลาเราไปเจอจริงๆอะเราไม่ได้ใช้คล่องได้ขนาดนั้นก่อนเราจะกลับบ้านทุกครั้ง เราจะต้องบอกว่า หนีจะต้องอ่านหนังสืออันนี้ให้คล่องก่อนนะนี่ถึงจะกลับบ้านได้ไม่งั้นอะไม่ให้กลับบ้านเราซื้อสนใจและใส่ใจเรา มี2ข้อใหญ่ๆเลยค่ะที่ทำให้เราอยากเรียนภาษาจีนข้อแรกอยากเป็นล่ามมากเราดูข่าวเกี่ยวกับการต่างประเทศจะมีท่านทูตจะมีล่ามประกบอยู่ข้างๆตลอดนั่นน่ะคืออาชีพแรกที่เราอยากเป็นเรารู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นล่ามให้ได้จุดที่2ที่เราเลือกเรียนภาษาจีนคือตอนนั้นเราดูทีวีค่ะแล้วเราก็พบเมืองฮาร์บินมีเทศกาลน้ำแข็งอะค่ะตอนนั้นก็คือตั้งจุดมุ่งหมายเลยว่าฉันจะเรียนภาษาจีนแล้วฉันจะไปที่นี่พอฉันเรียนเสร็จแล้วฉันจะต้องมาเป็นล่ามให้ได้ หัวเฉียวอะค่ะจะมีบังคับให้ไปเรียนจีน1 ปีค่ะตอนปี 3ก็คือเป็นหลักสูตรบังคับไปแล้วพอไปเรียนอยู่ที่นั่นอะ1 ปีในช่วง1 ปีที่เราอยู่ที่จีนเราประทับใจที่ประเทศจีนค่ะเรารู้สึกว่าทั้งการเรียนการเดินทางการใช้ชีวิตคือทุกอย่างแตกต่างจากเมืองไทยคือตอนนั้นพอเรียนที่จีนครบปีหนึ่งจะต้องกลับมาที่ไทยตอนนั้นไม่อยากกลับมายังอยากที่จะเรียนอยู่ที่นู่นแต่ว่าเรายื่นทุนเรียนต่อป.โทเลยซึ่งพอเราเรียนจบเราก็ได้รับ invitation จากรัฐบาลจีนติดต่อให้เข้าไปเรียนปริญญาโทนะที่ประเทศจีนเป็นเวลา3 ปี ตอนแรกที่ไปค่ะ3 เดือนแรกร้องไห้ทุกวันเลยเพราะว่าคลาสที่มุกเรียนอ่ะไม่ใช่คลาสเด็กต่างประเทศคือมุกเรียนรวมกับคนจีนทั้งห้องอ่ะมี22 คนในนั้นคือคนจีน20 คนต่างชาติแค่2 คนค่ะซึ่งมุกคือ1ใน2คนนั้นความเร็วในการเรียนในคลาสค่ะเราเรียนเหมือนเด็กจีนเลยเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเตรียมบทเรียนมากกว่าคนอื่นมุกเลิก 7 โมงเช้าค่ะเลิกเรียน 4 ทุ่มหลังจาก 4 ทุ่มเราเบรกกินข้าวอาบน้ำเสร็จเราจะต้องเตรียมบทเรียนค่ะซึ่งเราจะต้องเปิดพจนานุกรมเนี่ย เปิดจนถึงตีสามตีสี่ทุกวัน เพื่อที่เราจะได้เรียนตามเพื่อนในคลาสทันตอนนั้นเรารู้สึกว่าท้อมากเลยอะโทรหาแม่ทุกวันเลยบอกแม่ว่าแม่หนูไม่อยากเรียนแล้วว่าหนูแบบไม่ไหว เพราะว่าเราเครียดคือการเดินทางด้วยตัวคนเดียวเราไม่มีใครเลย แต่แม่ก็บอกว่าโอเคตัดสินใจเลือกแล้วด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น จะต้องทำมัน กลับมาไม่ได้ ตอนนั้นเราก็เลยโอเคก้าวผ่านมันมาได้ เพราะว่าเพื่อนในคลาสแล้วก็เหล่าซื้อที่คณะค่ะเขาคอย support เราทุกครั้งที่เรามีปัญหาค่ะ เราก็เลยข้ามผ่านมันมาได้ ซึ่ง ก็ต้องใช้ความอดทน ถ้าวันนั้นน่ะที่เราตัดสินใจที่เราโทรบอกแม่แล้วบอกว่าโอ๊ยแม่หนูอยากกลับอะแล้วอีกวันนึงเราซื้อตั๋วถามว่าเรากลับได้ไหมเรากลับได้ แต่ตอนนั้นก็คือเราตัดสินใจว่าโอเค ลองกันสักตั้งเราทำได้แน่นอน ก็เลยกลายมาเป็นมุกในวันนี้ค่ะ มุกอะเป็นล่ามตั้งแต่ช่วงที่เรียน ตั้งแต่ป.ตรีจนถึงตอนนี้ มุกก็ยังใช้ภาษาจีนในการทำงานด้านนี้อยู่ตามความฝันที่มุกอยากจะทำค่ะ ตอนนั้นน่ะเราเห็นนักการทูตใช่ไหมคะ เราก็เลยตัดสินใจมาสมัครสถานทูตจีน เราก็ทำงานอยู่ในนั้นค่ะ ซึ่งมุกว่าทำงานในสถานทูตจีนในประเทศไทย ปีครึ่งค่ะ ก่อนที่จะผันตัวเองอะออกมาเป็นฟรีแลนซ์ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเค เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะ ต่อไปก็คือเราก็แค่ทำในสิ่งที่เราชอบอาชีพที่เรารักแค่นั้นเองค่ะค่ะมุกไปรับกองถ่ายอยู่ประมาณ 2-3 ปีก็จนมาช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เลยกลับมาทำงานประจำซึ่งแต่ก่อนหน้านี้มุกก็คือเป็นล่ามฟรีแลนซ์เลยค่ะ ความอิสระนะคะ ได้เรียนรู้ศัพท์ในหลาย ๆ แขนงค่ะ เพราะว่ากองถ่ายอะค่ะ ก็คือมีหลายแผนก แผนก art แผนก production แผนกกล้องไฟ grip คือทุกอย่างอะมันมีความ ใช้ศัพท์ในหมวดที่มันไม่เหมือนกันค่ะ มันทำให้เราอะได้เรียนรู้ภาษาจีนในหลาย ๆ ด้านในหลาย ๆ มิติค่ะ เราจะต้องท่องและจำนี่คือข้อ 1 ข้อ 2 คือเราจะต้องใช้ให้บ่อยค่ะ ใช้ให้มากไม่ต้องอายในการที่จะใช้ในการที่จะพูดมันออกมา แล้วข้อ 3 ก็คือให้เราดูทีวีเกี่ยวกับภาษาจีนให้เยอะที่สุดค่ะ ก็คือถึงตอนแรกเนี่ยเราอาจจะดูฟังไม่เข้าใจก็ตาม แต่ว่าเราสามารถอ่านซับไตเติลแล้วเราค่อยๆที่จะฟังที่จะซึมซับได้ค่ะ เริ่มจากการดูการ์ตูนก่อนได้ การ์ตูนของเด็กๆเนี้ยค่ะ เพราะว่าศัพท์จะค่อนข้างง่ายและจะพูดช้า อันนี้ก็เป็น trick หนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ แล้วก็การฟังเพลงภาษาจีนก็สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาภาษาจีนได้เช่นกันค่ะ เก่งเรื่องจีนค่ะ พอเรารู้สึกว่า OKLS รู้ลึกรู้จริงเรื่องภาษาจีน เวลาที่เราเรียนนะคะ เราได้รู้ทั้งภาษาและวัฒนธรรมของจีน ในการสอดแทรกในทุกๆบทเรียนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยให้ 3 คำนี้กับ OKLS ค่ะ
O K O K L S O K O K L S O K O K L S.